คลิปนี้เฮ็ดขั้นตอนการก่อ ขึ้นมาปลูกก้นปลูกก้นปลูกแจขึ้นมาหา สานกระบะมืด เป็นลายขัด การก่อก้นก็เสร็จสมบูรณ์ เอาก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่ง การก่อของ ของลอยวัตถุ ของลอยคือเก่าเนาะ
ลอยบ่ลอยก็
เด้ วิธีก่อของเพิ่น มันบ่เป็นตาว่าเส้นนั้น มันบ่เข้ากันบ่
มันแข็งเอาไว้คอก
บ่เออ
เอาไว้แจ
เอาจากเส้นตุตอกสั่งมันนะ
คือเก่าสิบสี่เส้น
สิบสี่เส้น เส้นสิบสี่เนาะ สร้างนี่สร้าง ตอกสั่งสิบสี่เส้น วิธีก่อ เป็นกะก่อแบบนี้
ยังไม่ได้ขายไปนี่
ยังไม่ได้ขายจักหน่วยวะ
บ่ได้
โอ้เอาหลังจากข่อยมาอันนั้นนี่ได้อีกหน่วยหนึงแล้ววะเนี่ยบ่
เออ
อืม อ๋อมันเป็นยังไงบ่ได้ขายเขาบ่ซื้อบ่ เขาสิซื้ออยู่เขาบ่ทันซื้อเที่ย
ซื้อแล้ว
เฮาบ่แล้วไปให้เขา เออก็ว่าซั่นเด้ <laughs> ท่านได้ไปส่งเขาก็ว่าซั่นตัวเนาะ ลักษณะไม่ตอกสั่งมันนี่มันต้องสวยปลายจักหน่อยเนาะ คันบ่สวยปลายมันก็มันสิเข้าคอบ่ได้ ต้องเหลาให้มันสวยปลายจักหน่อย มีแต่ตอกติ๋วล้วนๆ จินตอกต้องสวยปลาย ทั้งกลางใหญ่ทั้งปลายน้อย วิธีเฮ็ดตอกสั่งของ เอฟ ซี ผู้ใดสิลองเฮ็ดเบิ่งก็ จัดการเลย เราต้องมากกึ่งกลางไว้ซะก่อนบ่
เอาก็วัด
มองกึ่งกลางตอดตอกนะ
เออวัดนี่
วัดไว้ มันจะได้ครึ่งกันว่าติ
ครบตอกแล้วก็วัด
เออ ว่าเฮาสิได้สานทั้งออกทั้งใดเท่าใดเส้น สิบสี่เส้นเฮามากครึ่งกลางแล้วเฮาก็สานออกไปข้างละเจ็ดเส้น บ่หรืออันสิบสี่นี่รวมถึงอันตอกซ้อนก็
อืม
อืม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเฮาสานสิบสองเส้นเนาะ สานสิบสองเส้นแล้วก็มาซ้อนตอกข้างละ เส้นอีกมันสิเป็น ข้างละสิบสี่ โอ้ ไม้ขัดรัดไว้มันค่อยบ่ออกบ่ มื้อนี้
อันนี้มันเฮ็ดง่ายใส่เจ้าของ
อืม อืม
มันบ่ถอยเข้าถอยออก
มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำ ตอนเริ่มสานที่แรกเพราะว่าบ่ได้ เอาตอนก่อของให้ เอฟ ซี เบิ่งจักเทื่อมื้อนี้เลย มา เอาเริ่มแรก ก่อของลายขัด ก็ประมาณนี้ เป็นที่ก่อแล้วเป็นกระแทก แทกมุมว่ามันคากันหรือบ่คากัน แทกข้างนั้นข้างนี้ ตะกี้ หมู่นั้นเพิ่นก่อแบบนี้แม่นบ่
เออพวกแบบนี้ละ
อืม พอมันได้ที่เพิ่นก็มาขวมลง บัดนี้สิสานรัดบ่ให้มันตูดบ่บัดนี้ เอาตอกกระบะมืดบ่บัดนี้ นี่เพิ่นก็เริ่ม สาน ไล่ขัดมันบ่ตุ ลอดหนึ่งขามหนึ่งลอดหนึ่งขามหนึ่งไล่ขัดบ่ยาก
เมื่อวานนี้จอดรถไว้ฝนตก
อืม
อุ้ย เสียเงินจังหวัดสี่ร้อยห้าร้อยคนนะ
เตียงน้ำเข้าบ่
ที่
เจ้าตัวปีนมัน
เนี่ย
เจ้าปีนมัน บ่มีผู้ใดไปปีนนะข่อยบ่ได้ปีนของเจ้าเด้
โอ้ก็จังหวะต่อทั้งปีนบ่
เออ
เออ
เออเออ บิดแจ ถอดซะบ่
มาไม่ไม่
เอาที่แรกมันบ่ปีนเจ้ามาปีนบัดสุดท้าย ผิดจะปีนไหมเฮ็ดไหม เพิ่นเฮ็ดตอกปีนซะเพิ่นว่า เบิ่งบ่คักเพิ่นตาลายเมื่อคืนนี้เมาเหล้าบ่ตุ
เมาเหล้าเมายาใส่
บ่กินจักเทื่อแม่นบ่
กินอยู่
จัดเข้าไป นี่คือการก่อก้นของ เพิ่นว่าคนสานของสานอันจักสานดีๆนี่เล็บมือบ่ค่อยมีซะเพิ่นว่าอันแม่นอยู่บ่เล็บมือหุ่น <laughs> บ่ขาดพอดีโหเหนียวอยู่ไหมเนี่ยเนาะขนาดที่คอยังบ่ขาดอยู่หึเป็นหยังอีกบ่ถืออีกบ่
ที่ข้อก็บอกแล้วเนาะเอา
อ๋อเด็ดออก
ครับ
ถือขอเพิ่นบ่เพิ่นเด็ดทิ่มเอาไหมต่อไหมพิถีพิถันเพิ่นว่าคันขอมันถือแก่มันสิบ่ดีเวลาสานไปมันก็หักคือเก่าเพิ่นว่าเพิ่นเลยตัดออกต่อใหม่ เอฟ ซี ท่านใดของใจบ่ก่อบ่เป็นก็มื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาเอาตอนก่อให้เบิ่งตั้งแต่เริ่มก่อตอกใหม่วันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไม้ขัดก้นบัดนี้เฮ็ดไม้ขัดก้นของใส่สองอันวัตถุไม้ขัดก้นมันนะ
อืม
สองอันของบ่มีไม้ขัดก้นมันก็บ่แข็งซั่นเด้เนาะ
วันนี้วันที่สามสิบผม
ไว้วันที่ยี่สิบหกมื้อนี้เวลาเราเราเพิ่นก็มาแทกใส่กดมันพอดีแล้วก็ตัดเฮ็ดแบบนี้สองอัน
เฮ็ดน้อยมัน
มันแปลง
มันอยู่ทางไหน
โอ้เฮ็ดอันหนึ่งน้อยเฮ็ดอันหนึ่งใหญ่อันข้างนอกนี่เฮ็ดใหญ่กว่าอันข้างในบ่
กินก็เฮ็ดเท่ากันแล้วอันนี้มันน้อยไงแม่มันต้องให้ตอกว่า
อืม นี่ขั้นตอนการใส่ไม้ขัดก้นก่อนสิปลูกแจก็ต้องใส่ไม้ขัดก้นซะก่อน
ตัวเด็กๆ
ไม้ขัดก้นมีสองอันยิงมุมยิงแจ
โอ้ดีใจ ที่ว่าต้นไม้ที่ว่าดอกอัญชันแม่จะตายแล้วโตขึ้นเลยโอ้
บีบเข้าไปแล้วก็ย่อมา
ดูบูเบิง ดอกอัญชันแม่ขึ้นบึด
อืม
ฝนตกให้กันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเลย โอ้ย อาตัง ดอกอัญชันโตขึ้นแล้ว
วันนี้เริ่มสิปลุกแจของบัดนี้ขึ้นก้นของก็ว่าแม่น
นาที
เพิ่นก็ใส่ตอก
นาที
สานเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง เป็นตอกสานสองเส้น
เช้าหัวฉัน
อืม สานลายขัดเด้อพี่น้องลายขัดก้นก็ลายขัด กระบะมืดมันนี่ก็ลายขัด อืมเพิ่นก็สานไป
นาทีไม่เคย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 
ขัดหนึ่งไป
ปลาหัวจัง
เริ่มสิแบบบีบมุม บีบมุมเข้าแล้วก็สาน ขาบหนึ่งหลอดหนึ่งไปเรื่อยๆ ไปหอดตอก ตอกหมองเฮาซ่อนตอกแจหัน รอบแรกนี่ท่านได้สีกบ่ตุ
ใช่
สีกสีกรถว่ารอบแรกน่ะ
ที่ใช่
สีกตอกที่เฮาอันสาน คู่กันไว้เห็นไหม
สอง
ตอก
กันไว้
นั่นแล้ว
บ่ได้สีกกันบ่ ต้องสานไปซะก่อนเนาะอืมเพิ่นต้องสานไปซะก่อนฮอดมุมก็บีบเข้า แล้วก็บิดเส้นตอกนิดนึง คันเฮาบ่บิดตอกสานมันสิหัก ก็เลยบิด บิดหน่อยนึงแล้วก็บีบมุมเข้าหน่อยนึง แล้วก็สานไป สานไล่ขัดพี่น้อง ก็คิดว่า ส่วนใหญ่คนก็สิสานบ่ยากดอกไล่ขัดแต่สิสานเป็นอยู่
นั่นไงปลา ปลาที่ลอยอยู่
นี่ขั้นตอนการก่อของ
แต่ว่าเลยตั้งแต่
ของลอย เพื่อสิสานกระบะมืดขึ้นแจไว้ซะก่อน ต่อมาเพิ่นก็มาเริ่ม มาเริ่มแยกตอกสั่งที่เฮาอัน ซ่อนตอกใส่มุมมันไว้เพิ่นก็เริ่มแยกตอกละ เริ่มแยกตอกสั่ง เพื่อว่าสิให้มันสีกออกจากกัน
มี มีหอยปูปลาไหมอ่ะ
ถ้าหากว่าผู้ใดสานลายขัดเป็นก็คือสิคิดว่าคือสิบ่ยาก
หอย
คันสานลายขัดเป็น
จะสู้เอา ไป
ปู
มาฮอดมุมนี้ เพิ่นก็แยกตอกซั่งคือเก่า ตอกยั่งหรือตอกซั่งนี่แหละ บางคนก็เอิ้นตอกยั่งบางคนก็เอิ้นตอกซั่ง แยกออก
ว้าวมี
กูบ่เฮ็ดว่าตกสั่งเลย
ไม้มีอะไรมีพวกอะไร
ตกค้าง
ตอกคั่งบ่
เก็บกัน
อืม
เก็บปลาสูงสุย
บางคนก็เอิ้นตอกยั่งบางคนก็เอิ้นตอกคั่งเนาะ
นี่นี่ไงปลา
บางคนเอิ้นตอกซั่ง <laughs> หลายคนหลายบ้านเอิ้นบ่คือกัน ตอกคั่งว่าติ
ล้อมันไปทางนั้นทางนี้มันไปไหม เห็นมันน่ะ บ่ บ่ใหญ่ บ่แม่นนะเอาอัน แอบเข้าเลยว่าเลย
อืม เริ่มละเริ่มใกล้สิเป็น กระบะมืดแล้ว สานขึ้นมาเบิดตอกสองสุดแล้ว พอสานขึ้นมาได้จักหน่อยก็ เพิ่นก็สิมาสานทางแข้งบัดนี้ ตอนนั้นเอาปุกใส่หัวเข่า บัดนี้ก็เอามา ตั้งใส่ขาสาน สานไปนำแล้วก็มันบีบเข้าไปเรื่อยๆบีบ บีบตอกข้างเข้าไป บีบตอกข้างเข้าไป เพื่อหน่วยของมันสิได้เข้าไปนำ คันเราบ่บีบจักเทื่อมันก็สิ หน่วยของมันก็สิบ่เข้ามันก็สิ เหวอออกโพด นี่คือการสานกระบะมืด
มันบ่งามมันคำตกง่าย
มันก็ยากได้ตั้งแต่ตอนปลูกที่แรกนี่ล่ะเนาะบ่พื้นนี่ก็ได้เนาะกระบะมืดเนี่ยเนาะ คันเราสานไปเรื่อยๆเลย ตอกมันแข็งเพิ่นเอามือจัดบ่เข้าเพิ่นเลยใส่ไม้ ใส่ไม้ทางเข้า
นี่ไงตู้บู ตู้บู
หืม
มึงบอกมึงนั่นน่ะยี่ตู้บูบอกว่าจากหนึ่งร้อยหกสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าน่ะ
อืม
คอยตังนี่แหละกด
บ่
ครับ เอาไปก็ไม่กดโหลดเนาะ
เออ
ยากจัง
ติดตามให้ตูบูได้ตัว ตอนเริ่มสิพ่อ
คิดจะเป็นสีเขียวได้ไหมเนี่ย
ใกล้สิพ่อแล้วเพิ่นก็เอาตอกเส้นหนึ่งมาหักครึ่ง แบ่งให้เป็นสองเส้น สานซ้ำ อันที่สานเป็น เบิดเส้นยาวเลยมันสิ ใหญ่โพดเพิ่นว่ามันสิบ่เป็นตาเบิ่ง เพิ่นก็เลยเอาตอกสานสองเออเส้นหนึ่งมาหักครึ่ง เฮ็ดเป็นสองเส้น ขั้นตอนสุดท้ายอีหลี สำหรับการก่อก้นแล้วก็สานกระบะมืด ต่อไปก็สิเป็นการสาน ปอกห้าเสียบปอกห้า สองมือตัวหน่วยวัตถุสานอยู่นะ
จักตำตำจะได้
ประมาณนี้ล่ะคันแม่นตั้งเฮ็ดอะเนาะ
ง่ายกับเสา
เอาข่อยมามื้อนั้นข่อยมาถ่ายทำหน่วยนั้นนั่น ข่อยบ่ได้มาสองมื้อนึงเจ้าแล้วอีกหน่วยนึงเลยดิ
อ๋อ
แสดงว่า
เชื่อมันดุ
เออสองมือต่อหน่วย
เชื่อมันดุเชื่อมัน
เออ
ขั้นผู้ได้มาจับจดอันนั้นอันนี้เสร็จแล้วไว้
นี่ อืม ขั้นตอนการสานกระบะมืดก็ ถือว่า หมดตอกนี่แล้วก็ถือว่าแล้ว เริ่มให้เบิ่งตั้งแต่ขั้นตอนการก่อก้นขึ้นมา แล้วก็ มาสานกระบะมืด ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เสียบตอกปอกห้าก็ที่ เคยได้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งหลายๆคลิป ขั้นตอนการเสียบปอกห้าก็เฮ็ดให้เบิ่งหลายๆคลิปแต่ว่ามื้อนี้ คลิปนี้เฮ็ดขั้นตอนการก่อ ขึ้นมาปลุกก้นปลุกก้นปลุกแจขึ้นมาหา สานกระบะมืด เป็นลายขัด แล้วก็ ต่อไปก็สิเป็นการเสียบปอกห้า ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าการก่อก้นก็เสร็จสมบูรณ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจของใจแนวใดก็ คอมเมนต์มาคือเก่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อ สุดท้ายก็ บ่ถืออกถือใจแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ